สวัสดีแฟนๆวันพีซทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพูดถึงบากี้ สี่จักรวรรดิคนใหม่นะครับสี่จักรพรรดิคนใหม่นะครับผม พูดถึงบากี้นะครับ ทุกๆคนก็ได้รู้แล้วนะครับว่าบากี้ ขึ้นมาได้ยังไงนะครับ เป็นสี่จักรพรรดิได้ยังไงนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่า เรื่องราวของบากี้ อาจจะเป็นการ ผลปีศาจได้ตื่นตัวขึ้นมา และเป็นแผนการของแชงคูส ที่ไปพูด กับ5ผู้เฒ่านะครับ ให้บากี้ได้ขึ้นมาเป็น4จักรพรรดิก็เป็นไปได้นะครับ ก็ ยังแปลกนะครับยังงงนะครับคนอึ้งกัน ทั้งโลกนะครับ ทำไมรอกับคิกไม่ได้เป็น4จักรพรรดินะครับทำไมถึงได้เป็นบากี้นะครับโอ้โห ผมนี่ช็อกเลยนะครับทุกคน แล้วก็มาพูดถึงการต่อสู้นะครับของบากี้นะครับ สี่จักรพรรดิคนใหม่นะครับ การต่อสู้นะครับฮาคิก็ไม่มีนะครับการต่อสู้ก็ไม่ได้โหดนะครับ ส่วนมาก ก็ได้เป็นแค่ตัวตลกนะครับในสงครามนะครับ และชายคนนี้แหละครับ จะได้เป็นราชาโจรสลัดนะครับเขาพูดถึงไว้นะครับ เพราะว่าเขาอยากเป็นนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะครับจะได้เป็นไหม แต่การที่ได้เป็นสี่จักรพรรดิแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่า เขาทำได้ยังไงนะครับ และห้าผู้เฒ่าคิดอะไรอยู่นะครับและแชงคูสวางแผนกับบากี้อะไรนะครับ โอ้โหเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับกับแฟนวันพีซนะครับ แชงคูสต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่นะครับห้าผู้เฒ่าถึงได้มาคุยด้วยนะครับ ผมคิดว่าแชงคูสไปคุยกับห้าผู้เฒ่า ให้บากี้เป็นสี่จักรพรรดินะครับเพราะว่าตอนเด็กๆนะครับแชงคูสทำแผนที่ของบากี้หายนะครับ โดยการตอบแทนให้ บากี้เป็นสี่จักรพรรดิคนต่อไปนะครับ หลังจาก ที่ลูฟี่โค่นไคโดได้แล้วนะครับ ก็ ลูฟี่นะครับได้เป็น จักรพรรดิแน่นอนแล้วครับคนหนึ่งของสี่จักรพรรดิแล้วก็ข่าวออกมาแล้วว่าเป็นบากี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดถึงเท่านี้นะครับใครที่ เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ผมทำคลิปออกมาแบบนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวสปอย ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับ